น่าดูน่าฟัง ต้องขอบคุณคนที่เขาส่งมาให้ในวันนี้ มีทุกช็อตเลยครับเลือกได้สบายเลย ลองฟังดูเรื่องของ การ ไอ้โลกร้อนโลกร้อน มันจะไปถึงไหนกันนี่ก็น่าฟังครับ สามสอง ไป
อย่างที่คุณผู้ชมหลายคนคงทราบกันดีว่า ในขณะนี้ดาวเคราะห์ที่ให้กำเนิดและให้พวกเราใช้เป็นที่อยู่อาศัย หรือที่พวกมนุษย์อย่างเราๆเรียกกันว่าโลก ในขณะนี้มันกำลังประสบปัญหาที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ ซึ่งใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติโดยไม่รู้คุณค่า อีกทั้งยังสร้างขยะและมลภาวะอีกมากมาย จนเกิดปัญหาสภาวะโลกร้อนอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ ซึ่งนับวันก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นทุกที ทีมนักวิจัยนานาชาติเผยผลการศึกษาล่าสุดในวารสาร Science โดยชี้ว่าอุณหภูมิของน้ำในมหาสมุทรต่างๆทั่วโลกนั้นร้อนขึ้นอย่างรวดเร็วกว่าที่เคยคาดการณ์เอาไว้มาก ส่งผลให้น้ำทะเลเกิดการขยายตัวจนระดับน้ำอาจจะเพิ่มสูงขึ้นถึง สามสิบ เซนติเมตรก่อนสิ้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ปรากฏการณ์ที่น้ำทะเลขยายตัวเนื่องมาจากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้มีความเสี่ยงที่เมืองตามแนวชายฝั่งจะถูกน้ำทะเลหนุนท่วม นอกจากนี้การที่มหาสมุทรร้อนยิ่งกว่าเดิมยังหมายความว่าหลายพื้นที่จะต้องเผชิญกับสภาพภูมิอากาศอันแปรปรวนบ่อยครั้งขึ้น เช่นการเกิดพายุที่มีความรุนแรงผิดปกติ นายซีก ฮาลฟาเทอร์ หนึ่งในทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย วิทยาเขตเบิร์กลีย์ของสหรัฐอเมริกา บอกว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โดยในปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ถือเป็นปีที่มหาสมุทรมีอุณหภูมิสูงสุดเท่าที่เคยมีการบันทึกสถิติมา สัญญาณของสภาวะโลกร้อนนั้นสามารถตรวจพบในมหาสมุทรได้ง่ายกว่าบนบก และเนื่องจากมหาสมุทรดูดซับความร้อนส่วนเกินในชั้นบรรยากาศที่เกิดขึ้นจากก๊าซเรือนกระจกไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มหาสมุทรจึงร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว และต้องใช้เวลานานหลายทศวรรษกว่าจะเย็นตัวลง นายฮาลฟาเทอร์กล่าว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ วงการวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเพิ่งตระหนักถึงความสำคัญของมหาสมุทรในการช่วยบรรเทาผลกระทบจากสภาวะโลกร้อน แต่ก็พบว่าในปัจจุบันมหาสมุทรต่างๆดูดซับความร้อนจากชั้นบรรยากาศไว้เกือบเต็มพิกัดแล้ว และจะไม่เย็นตัวลงง่ายๆ แม้มนุษย์จะสามารถหยุดยั้งการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ในทันทีก็ตาม ต่อมาหลังจากนั้นไม่นาน ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดของสหราชอาณาจักรได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งลงในวารสาร พี นัส โดยได้ประมาณการระดับอุณหภูมิของมหาสมุทรตลอดช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งพบว่าน้ำทะเลร้อนขึ้นอย่างต่อเนื่อง คิดเป็นพลังงานในระดับที่สูงกว่าประชากรทั่วโลกใช้ในหนึ่งปีถึง หนึ่งพัน เท่า และเมื่อไม่นานมานี้ได้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ได้ออกมารายงานอีกว่า เทือกเขาฉีเหลียนที่ตั้งอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างมณฑลกานซูกับมณฑลชิงไห่ในประเทศจีนที่มีธารน้ำแข็งคดเคี้ยวราว แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคน้ำแข็งและกำลังจะละลายหายไปทีละน้อยนั้น มีโอกาสที่จะละลายหายไปตลอดกาลจากผลของการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ โดยระบุว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในท้องถิ่นสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส นับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนได้เฝ้าดูตำแหน่งของการถอยร่นของธารน้ำแข็ง และพบว่าน้ำแข็งละลายในอัตราที่รวดเร็วขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เมื่อเทียบกับในช่วงทศวรรษที่แล้ว ฉินเซียง นักวิจัยจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนบอกว่า ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ธารน้ำแข็งบริเวณนี้ได้ถอยร่นไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งถือเป็นการหดตัวเล็กลงในอัตราความเร็วที่น่าตกใจมาก และทำให้มีปริมาณน้ำที่ละลายจากธารน้ำแข็งไหลลงสู่พื้นที่เบื้องล่างเพิ่มขึ้นถึงสองเท่าในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมา ข้อมูลจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนยังระบุอีกว่า เมื่อธารน้ำแข็งละลายหายไป น้ำที่ไหลลงมาและเป็นแหล่งน้ำที่ใช้สำหรับเกษตรกรที่อยู่เบื้องล่างจะเริ่มเหือดแห้งไปในปี สองพันห้าสิบ แต่นักวิทยาศาสตร์คนอื่นคิดว่ามันอาจเกิดขึ้นภายใน สิบ ปีนี้ และธารน้ำแข็งหลายสายอาจหายไปจนหมดสิ้น หรือจะเป็นปัญหาเรื่องภูเขาน้ำแข็งที่แยกตัวจากแอนตาร์กติกาและล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรเกือบ สาม ปี กำลังจะชนเข้ากับชายฝั่งเกาะเซาท์จอร์เจีย โดยภูเขาน้ำแข็งนี้มีชื่อว่า เอ หกแปด เอ ซึ่งถือเป็นภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีขนาดกว่า สี่พันสองร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่าการปะทะกันดังกล่าวอาจจะทำให้ภูเขาน้ำแข็งไปปิดทางออกหากินในทะเลของฝูงสัตว์บนเกาะจำนวนมาก และอาจนำมาซึ่งหายนะครั้งใหญ่ของระบบนิเวศแถบขั้วโลกใต้ ภาพล่าสุดที่บันทึกไว้แสดงให้เห็นการแตกตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็วตรงขอบภูเขาน้ำแข็ง รวมทั้งร่องรอยที่น้ำทะเลกัดเซาะฐานด้านล่างของภูเขาน้ำแข็งจนเป็นโพรงลึก ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะนำข้อมูลล่าสุดนี้ไปวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์และทำนายถึงเส้นทางการเคลื่อนตัวของมันต่อไป ขณะนี้ภูเขาน้ำแข็งยักษ์ซึ่งมีขนาดมหึมาเท่ากับเกาะเซาท์จอร์เจียอยู่ห่างจากเกาะสวรรค์ของบรรดาสัตว์แถบขั้วโลกใต้อย่างเช่นเพนกวินและแมวน้ำนับแสนตัวออกไปราว สองร้อย กิโลเมตร หาก เอ หกแปด เอ ชนเข้ากับชายฝั่งของเกาะในอีกหลายเดือนข้างหน้าจริง ก้อนน้ำแข็งที่กว้างใหญ่เท่ากับมณฑลหนึ่งของสหราชอาณาจักรนี้จะเกยตื้นอยู่ในตำแหน่งดังกล่าวเป็นเวลาอย่างน้อย สิบ ปีก่อนจะละลายหายไปได้ทั้งหมด บรรดานักอนุรักษ์หวั่นเกรงกันว่า สัตว์ที่อาศัยอยู่บนเกาะจะต้องอดอยากจนพากันล้มตายหรือขั้นสูญพันธุ์ไป เนื่องจากภูเขาน้ำแข็งจะปิดทางออกหาอาหารในมหาสมุทรเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มมีความหวังว่ากระแสน้ำอาจจะช่วยพัดพาให้ภูเขาน้ำแข็งยักษ์ลอยอ้อมลงไปทางด้านใต้ของเกาะ ก่อนที่จะวกขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ และจะเจอเข้ากับกระแสน้ำอุ่น ซึ่งจะทำให้มันละลายตัวได้เร็วขึ้น แทนที่จะชนเข้ากับชายฝั่งด้านใต้ของเกาะโดยตรงอย่างที่หวั่นเกรงกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเราจะทำได้แค่เพียงการก้มหน้ารับกรรม รอดูผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว คณะนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ในอังกฤษเตรียมก่อตั้งศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาหนทางใหม่ในการฟื้นฟูสภาพอากาศโลก ศูนย์วิจัยที่ว่านี้จะศึกษาและทดสอบวิธีการสุดขั้วต่างๆ เช่นการทำให้ขั้วโลกกลับมาเย็นยะเยือกอีกครั้ง และการดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากชั้นบรรยากาศโลก ศูนย์เพื่อการฟื้นฟูสภาพภูมิอากาศโลก หรือ Center for Climate เป็นส่วนหนึ่งของโครงการจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่มุ่งให้โลกมีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นกลางในอนาคต นำโดยดอกเตอร์เอมิลี่ ซักเบิร์ก ซึ่งถือเป็นศูนย์วิจัยแรกของโลกในด้านนี้ และอาจนำไปสู่การลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างมหาศาล ศูนย์นี้มีขึ้นจากความวิตกกังวลว่าการใช้วิธีการแก้ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบันเพียงอย่างเดียว จะไม่พอเพียงที่จะหยุดยั้งภัยพิบัติและความเสียหายต่อโลกที่ไม่อาจย้อนกลับคืนมาได้ดังเดิม
คุณคงรู้จักเครื่องดื่มลิโพวิแตนดี เอ็มร้อยห้าสิบ แบรนด์เครื่องดื่มให้กำลังงานชื่อดังของไทย
ศาสตราจารย์เซอร์เดวิด คิง อดีตหัวหน้าคณะที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลสหราชอาณาจักร เป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการนี้กล่าวกับ บี บี ซี ว่า สิ่งที่เราทำในช่วง สิบ ปีข้างหน้านี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของมนุษยชาติในอีก หนึ่งหมื่น ปีข้างหน้า เขาชี้ว่าปัจจุบันยังไม่มีศูนย์วิจัยขนาดใหญ่เช่นนี้ในโลกที่มุ่งศึกษาในประเด็นปัญหาใหญ่นี้ เซอร์เดวิดชี้ว่าแนวทางการแก้ปัญหาเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกเช่นนี้เรียกโดยรวมว่า วิศวกรรมโลก หรือ Geoengineering ซึ่งมนุษย์ใช้เทคโนโลยีเข้าแทรกแซงและควบคุมระบบภูมิอากาศของโลกในวงกว้าง เพื่อหยุดยั้งภัยพิบัติที่เกิดจากอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นในทุกปี ขณะที่ภารกิจของโครงการนี้คือการแก้ปัญหาด้านสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำและไม่อาจล้มเหลวได้ โดยเป็นการทำงานร่วม
เริ่ม รำคาญนะเนาะ <sighs> ผมก็พยายามฟังอยู่นะ สรุปให้กันแล้วกัน เขาจะดูด คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ออกมันจะดูดยังไง อ่ะลองจินตนาการเถอะ <laughs> โอ้ โลกร้อนโลกร้อนนี่แหละครับ มีฝนอย่างเดียว บอกให้ทราบไว้ น้ำฝนอย่างเดียวเท่านั้นนะ ที่จะชำระล้าง คาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศได้อย่าง สมบูรณ์ที่สุด บอกให้ทราบไว้นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันจะละลายในน้ำได้ดี น้ำที่ว่านี้ก็ต้องเป็นน้ำบริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์คือ เอช ทู โอ น้ำบริสุทธิ์ก็คือน้ำฝนเท่านั้น งั้นฝนตกมันชำระชะล้างมันเอง คำถามมีว่า ถ้าฝนมันตก เมื่อกี้นี้ก็บอกว่าเดี๋ยวน้ำก็จะท่วมโลก ปีนี้ น้ำในมหาสมุทรน้ำทะเลเนี่ย จะสูงขึ้นอีก นึกว่าจะบอกว่าสามสิบเอ็ดเซนหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย ผมบอกว่า เป็นไปไม่ได้หรอก เห็นไหม มาคัดง้างเขาเลย เขาไม่เคยคิดเลยว่า เขาไม่เคยคิดคำพูดต่อไปนี้ว่า สสารกับพลังงานเนี่ยมันแลกเปลี่ยนกันอยู่ น้ำคือสสาร เห็นไหม แล้วมันสลายตัวมันเป็นพลังงานอยู่ตลอดเวลา อ่า อ่า มันสลายยังไง ไอ้น้ำทะเลมหาสมุทร ส่วนมากก็เห็นแค่ฟองอากาศ ที่น้ำทะเลมันขึ้นตีซัดฝั่งเห็นฟองอากาศขึ้นมา คาร์บอนไดออกไซด์จริงๆมันเป็นคำว่าระเหิดระเหิด ระเหิด ไอ้ตัวที่มันระเหิดนั่นคือตัวพลังงาน รู้จักพระยับแดดนะครับ นั่นแหละฮะ ผิวโลกเนี่ย มันก็ระเหิดออกไปตามเนี่ย เพราะฉะนั้นเขารักษาสมดุลกันอยู่ในระบบนิเวศของวัฏจักรของโลกใบนี้และดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ นะ ระบบนี้เขาจะดูแลของเขาอยู่ ครับ เพราะฉะนั้น แม้ว่าจะบอกว่าน้ำแข็งละลาย ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ เขาคิดแต่เพียงว่า น้ำแข็งมันออกมาต้องเพิ่มปริมาตรของน้ำเขาคิดได้แค่นั้น แต่เขาไม่ได้คิดว่าเออที่มันระเหิดออกไปเท่ากับเท่าไหร่ไม่มีปัญญาคิดอย่างนี้ดีกว่า ก็เลยแอบน้ำท่วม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  ใช่ไหมฮะ ทำนองเดียวกันนะ ถ้าน้ำแข็งละลายด้วย ที่บอกน้ำท่วมเพราะน้ำแข็งละลายนะฮะและฝนตกมาด้วยมันไม่มากเลยน้ำ ถ้าเอาตรรกะนี้มาใช้มันก็ มากนะ แต่ถ้าบอกว่าระเหิดระเหยเลยเนี่ย เข้ามาประกอบกัน มันทั้งโลกนะที่มันระเหิดระเหยนั่น มันไม่ใช่แค่เฉพาะฝนตกนะ ไม่ใช่เฉพาะฝนตกในตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นนะ พอระเหิดระเหยพื้นทะเลมันก็ระเหยเหมือนระเหิดระเหยเหมือนกัน บนบกก็เหมือนกัน นึกออกไหมครับ พื้นที่ระเหิดระเหยมันทั่วทั้งโลกไปเลยนะครับแต่พื้นที่ที่ฝนตกมันแค่หย่อมๆเอาอย่างมากก็แต่ละประเทศแต่ละทวีปอ่ะ มีอยู่แค่นี้ ผมว่าระเหิดระเหยมันจะมีมากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าน้ำทะเลมหาสมุทรท่วมโลกเลย ยังไงลุงก็บอกมันเป็นไปได้ยากแล้วก็เป็นไปไม่ได้ด้วยเป็นไปไม่ได้ด้วยเพราะว่าระบบของมันมันเป็นอย่างนี้อยู่ นะ ความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงจันทร์และ ดวงอาทิตย์อยู่ ไอ้ที่มันร้อนจะเป็นจะตายไม่เคยมีใครพูดสักคำเดียว ก็คือทดลองระเบิดนิวเคลียร์นี่แหละ ก็ในชั้นบรรยากาศมันไม่มีออกซิเจน จะเอาฝนที่ไหนมาตกกันเนี่ย ปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยตัวหนึ่งไม่เคยพูดถึงเลยนะฮะ ก็คือ action chain คือเวลามันแตกแล้วมันม้วนอย่างเงี้ย ไม่มีจุดจบครับ แม้แต่ฮิโรชิมากับนางาซากิซึ่งเป็นธาตุ ที่เป็นแร่ยูเรเนียม วันนั้นถึงวันนี้ยังแตกตัวอยู่นะ action chain เนี่ยให้รู้ไว้มีใครพูดกี่คนนักคณิตเออนักฟิสิกส์ ไม่มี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 และไม่มี แล้วนิวเคลียร์ที่ทำด้วยไฮโดรเจนยิ่งหนักกว่าไม่รู้กี่พันเท่าเลย ทดลองมากี่ลูกเนี่ย ตรงนั้นต่างหากที่มันทำงานที่รุนแรงอยู่ในเวลานี้ ที่ทำให้ภูเขาน้ำแข็งที่มันละลายละลายละลายไปเนี่ยผิวมันก็ละลายเพราะมันเจอคำว่า action chain ที่ว่าเนี่ยครับมีใครมองเห็นกี่คนที่ว่าทำไมลุงถึงมองเห็นตรงนี้ทั้งทั้งที่ลุงก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์สักนิดเดียวเลยไม่มีเลย ไม่มีหัวใจเป็นวิทยาศาสตร์เลยเนี่ยให้รู้ไว้ ลุงไม่มีหัวใจเป็นวิทยาศาสตร์นะให้รู้ไว้แต่ลุงมีเกินกว่าหัวใจที่เป็นธรรมชาติแน่ๆด้วยเกินกว่าใจด้วยอ่ะ เห็นไหม ไอ้ตัวที่ปัญหาจริงๆเนี่ย ไม่พูด โลกร้อนเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปโทษน้ำทะเล เออ เห็นไหม กระแสน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยเรียนมาเกือบตายเหมือนกันละว่า ไปโทษไอ้เอนนิโย นาริยา ว่าความร้อนมาจาก อะไรล่ะ พัดมาจากทวีปอเมริกาใต้แถวๆเปรู ดันเข้ามาทาง ออสเตรเลีย ได้ยิงตรงเข้ามาสู่ทางด้าน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม ลาวขึ้นมาหาไทย ส่วนขึ้นไปข้างบนก็นู่น ญี่ปุ่นไปนู่น จีนไปนู่น นะ รู้อยู่แค่นี้ ใช่ไหมที่บอกว่าความร้อนความร้อนมันมา พอร้อนมาอ้าว ร้อนกับเย็นปะทะกัน เป็นน้ำฝนต่อ นั่นครับ เอนิโยเอนิโย น้ำฝนต่อ อยู่แค่นี้ ผมบอกว่า ถ้าหากว่าทำให้ฝนตกที่ออสเตรเลียเนี่ยครับ ไอ้เจ้าเอนิโยมันก็จะไม่เกิด เพราะอะไร นั่นคือแหล่งความร้อน มันทั้งทวีปออสเตรเลียมันเล็กขึ้นมาเลย นั่นจะหยุดตรงนั้น แต่บอกให้แทรกไว้นะครับ ในโลกใบนี้ทำให้ฝนตกแค่ กี่ที่ ทะเลทราย ซาฮารา ตะวันตกกลางก็แล้วกัน หรือตะวันแอฟริกา ส่วนเหนือก็แล้วกัน เอาไว้ทำให้ฝนตกแอฟริกาทั้งทวีปไปแล้วอ่ะ แค่นี้ก็จะไม่เกิดพายุ ทางฝั่งออสเตรเลียก็เหมือนกัน ทำให้ฝนตกที่ออสเตรเลียมันก็ไม่มีแล้วไต้ฝุ่นเนี่ย เฮอริเคน ทำให้ฝนตกที่แอฟริกา มันก็ไม่มีแล้วเฮอริเคน นี่คือต้นทางของมันนะรู้ไว้ สำหรับลุงหงอกนะ มีทางเดียวครับทำให้ฝนตก มีปัญญาไหมในวิทยาศาสตร์ มีแต่ทำลายไฮโดรเจนโทษมีแต่ทำลาย ออกซิเจนด้วยอาวุธนิวเคลียร์ มันไม่หยุด นี่แหละครับยิ่งตายพร้อมกันทั้งหมดคือตรงนี้ ยังไงก็ไม่หยุด ไม่มีทางหยุดได้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งขั้วโลกเหนือโลกใต้มันก็ไปถึงหมดนะเพราะว่า action chain มันร้ายกาจมากครับ ทดลองที่อเมริกามันก็ทั้งหมดแล้วครับ ศูนย์กลางอยู่ตรงนั้นนะ ทดลองที่ออสเตรเลียก็เหมือนกันโดนแล้วครับ ทดลองฝั่งจีนก็โดนเหมือนกันแล้วครับ เอาสิ นี่แหละนิวเคลียร์เนี่ยยังไม่ได้เอาจริงนะนี่เขาทดลองนะ ผลิตมาสิบลูก ทดลองมาหนึ่งลูกมันได้ผลโป๊ะแปลว่าเก้าลูกแล้วก็จบแปลว่าผ่าน standard ไป ถ้าเอาจริงเนี่ยจะขนาดไหน โอ้ดูไม่จืดที่ โลกวันนี้ ดูไม่จืดจริงๆครับ ฟังแค่นี้ก็พอนะพี่ ไม่อยากจะให้ได้ยินมากเท่าไหร่หรอกครับลบเนื้อน้อยเนี่ยต่ำใจ แต่ความจริงได้ยินแค่นี้ก็น่าจะพอ อีกน้อยหนึ่งทีนี้อ่ะ เรื่องสมองเนี่ยนะครับ ลุงเป็นคนที่พูดว่า